สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแลมจะมาทำกุ้งกระเทียมพริกไทยนะคะ นี่ค่ะกุ้งของยายแลมพอดีลูกสาวเป็นคนแกะกุ้งนะคะ นางอยากกิน นางเล่นแยกหัวแยกหางเลยค่ะท่านผู้ชม อยากกินหัวแต่เอาหัวออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวยายแลมก็จะทำให้เขาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เครื่องของเขาก็มีนี่เลยค่ะ อันนี้สามเกลอนะคะยายแลมตำรากผักชี กระเทียมพริกไทยเข้าด้วยกันไว้นะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้กระเทียมไว้เจียวนะคะพริกนี้ยายแลมจะเอาไว้ตกแต่งพร้อมกับผักชีพวกนี้นะคะ ไว้ตกแต่ง เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วยายแลมจะใส่รสดีน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็มีน้ำมันไว้สำหรับทอดนะคะ อันนี้คือแป้งค่ะยายแลมมีแต่แป้งโกกิยายแลมก็จะใช้แป้งโกกิลงไปผสมเลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะยายแลมจะเอาลงมาไม่เยอะนะคะ ให้พอว่ามีแป้งแค่นั้นแหละ แป้งโกกิรสชาติเขาจะเค็มอยู่แล้วต้องระวังนะคะใช้ยายแลมจะใช้พอว่าให้มีแป้งเป็นพิธีนะคะ ท่านผู้ชม โอเค นี่มันจะมีอยู่ประมาณนี้แค่นี้นะคะยายแลมก็จะตั้งกระทะแล้วนะคะทีนี้ เปิดไฟ
โอ้
โอ้โห ไฟยายแลมรุนแรง
เสียงน่ากลัวมากไอ้ใช้ไฟแรงหรือไฟอะไร
เอาตอนแรกใช้ไฟแรงเลยเทมันลงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเจียวกระเทียมก่อน
ค่ะ น้ำมันนี่กะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็กะเอาว่าเราจะทอดกุ้งทอดกระเทียมนี้แล้วค่ะลูก
อืม
น้ำมันยายแลมเริ่มร้อนหน่อยๆแล้วนะคะ ท่านผู้ชมยายแลมก็จะเจียวกระเทียมไว้ก่อน เอากระเทียมลงไปเจียวเต็มๆลูกสาวอะค่ะเขาชอบกระเทียมเยอะๆก็จะให้กระเทียมเขาเยอะๆหน่อยนะคะ ชอบเยอะก็จัดเยอะ
<laughs>
แต่ยายแลมบอกก่อนนะยายแลมไม่ได้ทำนานแล้ว
ก็เลยลืมสูตรอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ก็พอจำได้
อืมก็พอจำได้
แต่ความอร่อยมันจะเหมือนเดิมเปล่าสิคะลูกสาว
เหมือนเดิมแม่เป็นคนทำกับข้าวอร่อย
เหมือนเดิม โอเคขอบคุณ ลูกอยากกินลูกก็ชมแม่เนาะ
อืม ไม่อยากกินก็ชมค่ะคุณทำกับข้าวอร่อยจริงค่ะ
<laughs> เราชมกันอยู่สองคนแม่ลูกนะคะท่านผู้ชม
เอะคนอื่นก็ชมค่ะทำมาเป็น
เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ
มีทริคไหมว่าเทียมกระเทียมมาเจียวยังไงไม่ให้ไหม้เพราะตำเจียวทีไรไหม้ตลอดเลย
อ๋อเพราะมันใกล้จะเหลืองไอ้แล้วเราก็ต้องรีบเอาขึ้นค่ะพอเราเอาขึ้นมันก็จะเหลืองพอดีนะคะ
อือหือ
ไม่ใช่ว่าให้มันเหลืองจัดทานเนี่ยเอาขึ้นไหม้ทุกรายค่ะลูก
ครับผม
เนาะ
ประมาณนี้ก็ขึ้นได้เลยเหรอหรือว่าต้องเหลืองกว่านี้
อย่างอีกนิดนึงอีกนิดนึงเรากะเอาเนาะ
ไม่ได้อะของแตมอะ
ได้ได้ได้
ไม่งั้นแตมของแตมไม่กรอบเลยนะนิ่ม
เดี๋ยวให้ดู
<laughs> การทอดกระเทียมสำหรับแตมยากมาก
สำหรับบางคน แต่ก่อนแรกๆแม่ก็ทำยากเหมือนลูกนั่นแหละ
เนาะ
แม่นี่ยืนเฝ้าเขาเลยนะยืนเกาะเสาเพื่อที่จะให้เขาสอนน้ำตาคลอเลยนะลูกไม่ใช่ว่าได้มาได้ง่ายนะสูตรอาหารเนี่ย
แล้ว อ่ะฮะ อืม อ่า เข้าใจแล้วไปจับทริคได้ยังไงว่าแบบอุ๊ยอันนี้คือเอาขึ้นได้แล้วอย่างเงี้ย
ก็ ใช้หลักของเราเองนี่แหละ ว่าเขาจะไม่บอกเราละเอียดนะเราก็ใช้หลักของเรานี่แหละว่ามันต้องประมาณนี้มันก็ทำผิดทำถูกอะเนาะ
อือหือ อือหือ
คนทำกับข้าวมันจะทำผิดทำถูกอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นไหมจะเหลืองพอดีใช่ไหม
ใช่
เหลืองกรอบน่าทาน
เฮ้ยเสียงแค่เสียงฟังก็ดูกรอบๆแล้วอะ
นั่นแหละ จริงๆเราต้องมีกระชอนเล็กๆมาตักแต่วันนี้มันไม่มี
อืมอืม ก็เลยได้เป็นอันนี้แทน
ก็ไม่เป็นไร ติดนิดหน่อยไม่เป็นไร แม่จะเพิ่มมันลงไปอีกหน่อยนะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้กุ้งจะไม่มันเหรอ
ก็มีติดมันนิดหน่อยแหละลูกมันต้องมีอยู่แล้ว
อ่า
เราจะเร่งไฟแรงหน่อยนึงนะ
ค่ะ
มันร้อนอยู่แล้วนะ แม่ก็จะเอากุ้งที่หนูแกะแม่หมักไว้ให้แล้วเนี่ยนะ กุ้งเขาจะสุกเร็วลูก หัวยายแล่มแยกกันนะคะเพราะลูกสาวเขาไม่รู้ยายแล่มลืมบอก
เรียบร้อย
นางแกะออกว่าคนละชิ้นส่วนเลย
<laughs> หอมกลิ่นกุ้ง
หอมไหม
หอมครับ
โหหัวมันแตกน้ำแดงไปหมดเลย
<laughs> แล้วอย่างนี้มันจะยังได้กินมันอยู่ไหมอะ
<laughs> ก็มันก็จะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่แล้วล่ะลูก
อ๋อ
โอ้แม่ลืมไปแม่น่าจะเอาหัวกุ้งลงทอดให้ลูกก่อน
ไม่เป็นไร ถ้าเอาลงทอดให้ก่อนก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> แดงฉาน
มันแตกตั้งแต่ลูกแกะแล้วอะ
ใช่แต่พยายามตัดหนวดมันออกไงตัดหนวดตัดปากอะแล้วบีบเละไปหมดเลย หัวมันลื่นอะ
แต่จริงๆคนทำเขาไม่คิดเยอะนะเขาทอดอย่างนี้นะเขาก็เอากับสามเกลือนี่ลงไปคลุกเลยเนี่ย
อ่ะฮะ อ่า แต่ของแม่ไม่เหรอ
ไม่
อยากให้ได้กินกันอะ
หอมใช่ไหมคะ
หอม
หอมมากเลย
หอมมาก
มันไม่ทอดแล้วเพราะว่ามันหัวมันแตกมันเลยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เออ
ๆ <laughs> ไม่น่าจะกรอบแล้วใช่ไหม
ไม่น่าจะกรอบละ
ไม่เป็นไร
เออ
อย่างน้อยๆก็มีมันในน้ำมัน
หนูชอบงี้ใช่ไหม
ใช่
อร่อยเหมือนเดิมแหละ
แต่ก่อนเป็นไหมมีใครแบบไม่ชอบกินมันหัวกุ้งอะไรเงี้ยพอได้กินครั้งหนึ่งแล้วติดใจอย่างเงี้ย
ก็แบบนั้นแหละ
เอาวันนี้ถามคนในช่องแม่ไงมีไหมถ้ามีก็แบบ
อ๋อเหรอ
ลองคอมเมนต์ให้อ่านเล่นดูหน่อย
จะเอาขึ้นแล้วนะคะมันไม่กรอบแล้วค่ะเพราะน้องเขาแยกหัวแยกอะไรออกมันแตกออกมาอย่างนี้
<laughs>
เออ
แล้วน้ำมันนี่ได้ใช้ปะ
จะใช้เลยค่ะจะใช้ต่อเลย
อ๋อ
เพราะไม่งั้นหนูก็จะไม่ได้กินมันกุ้ง
ก็จริง
แม่จะให้หนูได้กินมันกุ้ง
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยเสียงน้ำมันแตกปุปะ
ไม่งั้นไม่ได้กินมันกุ้งหนูอยากกินมันกุ้งก็จะให้กินมันกุ้ง
<laughs> อันนั้น
อันนี้ออกนะมันเยอะเกิน
อ๋อ นึกว่าจะใช้หมดนี่เลย
ไม่ได้ พอแล้วนะคะจะเอาสามเกลือลงแล้วนะ
ค่ะ แล้วน้ำมันที่เอาออกเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เอาเหรอ
เว้นแต่เอาไปทำข้าวผัด
ลองไหมเดี๋ยวจะวิ่งไปตักข้าวให้
กุ้ง โอ้ไม่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
เศร้าใจ
อยากได้ก็เพิ่มให้อีกก็ได้เอา
<laughs>
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
ฉันก็รักของฉัน
หอมหอมหรือยัง
หอม
โอเคแล้วนะ
อ่ะฮะ
เราทำตามใจคนกินนะคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้หอมจริง ไอ้แรมก็จะเอากุ้งลงนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวแรมก็จะใส่นี่เลยค่ะ น้ำมันหอย
แล้วไหนพริกไทยอ่ะ
พริกไทยก็ตำใส่กับสามเกลือแล้วไง
โอ
อันนี้ใส่นิดเดียวเพราะว่าแม่กลัวมันจะเค็มสำหรับลูกไว้ชิมก่อนนะ
้ ได้ค่ะ
แม่ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะ
ได้
หนูอยากใส่รสดีไหม
ได้ใส่ไปเลย
ถ้าอยากใส่แม่ก็จะใส่ให้ใส่นิดเดียวนะแม่กลัวเค็ม
อืม อ่าได้
จริงๆน้ำมันต้องไม่เยอะอย่างนี้
อือหือ
ชิมไหม
ชิมค่ะ ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว อืม
ช้อนมันตักน้ำตาลมา
อืม
เอาตักเอา จะกินทั้งตัวหรือจะกินยังไง
อยากชิมน้ำมันก่อน ว้าย ร้อนๆเลย อ่ะร้อน จืด
จืดเหลือมากไหม มาขอแม่ชิม ต้องคนทำชิมถึงจะรู้รส
ก็ใช่ แต่จริงๆแต่เป็นพวกหนักเค็มไงเพราะงั้นแบบก็เลยแบบ บางทีจืดแต้มก็คือเค็มแม่อย่างเงี้ย อันตรายนะทุกคน เป็นไงคะ
ไม่เห็นจะจืดเลย
หงอแต่ว่ามันจืดอะ
เอาใส่อีกหน่อยก็ได้ถ้าหนูต้องการ
ค่ะพอแล้ว
เค็มนิดๆนะเมื่อกี้
หงอ
ใส่น้ำตาลให้หนูอีกหน่อยแล้วกัน
<laughs> หอมกลิ่นซีอิ๊ว
แม่หยิบเลยหยิบหนึ่งเลยนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร อย่างนี้เพราะมีแป้งด้วยว่ามันเลยทำให้น้ำมันดูหนืดหนืด
ใช่มันต้องมีแป้งเพื่อที่จะทำให้มันหนืดหนืด
อืม
แต่จริงๆทุกครั้งแม่ทำมันจะกรอบนะมันไม่เป็นอย่างนี้นี่หนูแยกหัวมันไง
ไม่เป็นไรไม่ต้องกรอบก็ได้
จะชิมอีกรอบไหมคะ
ชิมอีกรอบค่ะ
หนูแยกหัวมันไง
แล้วกระเทียมใส่ตอนไหนอะ
ก็ใส่ตอนเสร็จแล้วนั่นแหละลูก
อ๋อนึกว่าเอาลงไปผัดด้วยกันเลย
โอ้สีสันจัดจ้านเลยลูกเอ้ย
นี่ไง เผ็ดที่ไม่เผ็ด
อันนี้จะเอาไว้ทำข้าวผัดไหม
ได้
ข้าวผัดมันกุ้งเนี่ยเหรอลูก
ใช่
เราเคี่ยวให้มันลดลงหน่อยก็ดีนะ
โอเคละ
กลิ่นหอมมากเลย
อืมอร่อยอ่ะ
หนูเป็นคนชอบพริกไทยเนาะ
ชอบพริกไทยชอบกระเทียมหอมแดงหอมใหญ่กินหมดเลย
นี่น้ำมันงวดแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
รสชาติมันก็จะเข้มข้น
อู้
เดี๋ยวแรมปิดไฟค่ะ
ค่ะ
แตมเขาไม่ยอมทิ้งหัวกุ้งท่านผู้ชม
เชอแตมหัวใจ
<laughs> เขาบอ กว่ายังไงก็ได้ขอให้เขาได้กิน
หัวกุ้ง
แล้วเขาก็เด็ดหัวมันออกตั้งแต่แรกก็เลยเป็นมาหงิกมางออย่างที่เห็นนะ
<laughs>
ทำอร่อยก็อร่อยเหมือนเดิมนะลูกนะ
ใช่ แค่นี้ก็อร่อยนะ
สีสันจัดจ้านเลย อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มีคนรอกินกับหนูอยู่นะเนี่ย
ชอบมาก ใคร
เอา ก็ติ๊กจะบอกนั่นไงขอกินด้วยขอกินด้วยนั่นไง
นู่นเขาเดินเข้าห้องไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็มา เอาไฟมาค่ะ
เอาคนนึงนะ
นี่นะ เราจะใส่กระเทียมนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ โอ้โห
เน้นเน้นถูกใจคนต้องการเลย
กรอบ กรอบเลย
ถูกใจคนทำเลยนะคะ เนี่ยคนทำอยู่ตรงเนี้ยกำลังถ่าย คนทำ
ถูกใจคนกินหรือเปล่า
นี่นะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เวลาขึ้นโต๊ะก็ทำอย่างนี้ละค่ะ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
แค่นี้แหละเสร็จสับ รสชาติให้มันอร่อยก่อนแล้วกัน โอเคนะคะ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เมนูง่ายๆ
ทำง่ายๆ
ทำง่ายๆ
แต่แกะหัวกุ้งไม่ง่าย
เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วอย่าเต็มเต็มมาค่ะ เต็มเต็มก็จะไปทานและไปกินแล้วนะคะยายแลมก็จะสวัสดีแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อร่อยหอมกระเทียมอ่ะ
อือฮึ